ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ Clean and Fresh ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ร้านเกาเหลาต้มเนื้อป้าล้วนวัดอินทาราม วรวิหาร ลูกค้าสามารถมาจอดรถตรงวัดอินได้เลยค่ะ จากนั้นเดินเข้าไปอีกหน่อย ก็จะเจอร้านอยู่ริมซ้ายมือ จุดสังเกตก็คือ ถ้ามาเช้าจะเห็นป้าล้วนยืนสับเนื้ออยู่หน้าหม้อต้ม ที่บอกเลยว่าน้ำเดือดตลอดเวลา เพราะทีมงานไปถึงตั้งแต่ร้านเปิดหกโมงเช้าจนถ่ายเสร็จเกือบเที่ยง หม้อต้มเนื้อของป้าล้วนก็ยังเดือดปุดปุดอยู่เลย
น้ำร้านแม่นี่รอตั้งแต่เช้าจริงๆอ่ะ
<chuckles>
นี่เราฉันสังเกตนะ ในหม้อเขามีกระดูกเนื้อใช่ไหมพี่
มีจ้ะมีจ้ะ
มันมันเลยทำให้น้ำซุปหวานนะแม่เนาะ
จ้ะ ถูก
นี่จ้ะ กระดูกเนื้อจ้ะเขาเรียกว่าขาตังไหมแม่
<chuckles> ใช่
แต่เป็นขาตังเนื้อขาตังวัวถูกต้องไหม
จ้ะๆๆ ถูกจ้ะ ถูก
โอ้แต่ในหม้อนี่นะเยอะมากแบบขาใหญ่ๆเลยอ่ะ นี่ตุ๋นตั้งแต่กี่โมงแม่
<chuckles> ตั้งแต่ หกโมงเช้าแหละ ตีห้าครึ่งอะ ตีห้าครึ่ง <chuckles> มาจัดร้านแล้วก็ใส่เลย
อื อ คือถึงว่าน้ำซุปแม่เขาตุ๋นไปเรื่อยๆไง มันเลยมีความหวานของกระดูก
จ้ะ <chuckles>
น้ำซุปใสๆเชงๆ แต่นัวเหลือเชื่อค่ะป้าล้วนบอกก็มีใส่เครื่องยาจีนนิดเดียวนะ ไม่เยอะ เพราะถ้าใส่เยอะมันจะไปกลบรสชาติและกลิ่นของความเป็นเนื้อจนหมดไม่อร่อยค่ะ แล้วก็กระดูกเนื้อวัวเนี่ย ใส่ๆลงไปเลยเต็มๆห้ามหวง แก๊สก็เหมือนกัน ห้ามหวงเด็ดขาด เพราะน้ำต้มเนื้อจะต้องเดือดอยู่ตลอดเวลา
ความเด็ดดวงของร้านแม่เนี่ย มันต้องอยู่ในเครื่องเคราต่างๆในการทำน้ำซุปที่ร้านนี่จะใช้ข่าแบบนี้เขาเรียกว่าข่าแก่
<chuckles> จ้ะ <chuckles>
ทำไมแม่ไม่ใช้ข่าหนุ่มๆสาวๆล่ะ
<laughs> ข่าแก่มันหอมค่ะ
มันหอมกว่า
จ้ะ
แล้วเราก็หั่นอย่างนี้ไปเลยเหรอแม่
จ้ะ ต้องสับนะ ต้องออกแรง ค่ะ
อืม ฉันก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะอ่าโอเคใส่ลงไปแล้วก็มีรากผักชีมีแค่นี้เองเธอ
<chuckles> จ้ะ <chuckles>
ใครจะไปเชื่อว่าแม่มีแค่นี้จริงๆ
ค่ะ <chuckles>
แต่เขาก็มีเครื่องที่เป็นความลับไงจ๊ะเสร็จแล้วนี่ค่ะ
<chuckles>
แล้วเราก็หย่อนลงไป
ใส่กระเทียมไปยังคะเมื่อกี้
กระเทียมยางอ่ะแม่
นี่ไง ร้อนมือ
อุ้ย
ร้อนจริงเลย
รอจริงด้วยอ่ะ
นั่นไง มัวแต่เมาลืมใส่กระเทียมเลยจ้า และพอหยิบตะแกรงขึ้นมาก็เปิดไม่ได้สละ เพราะว่าร้อนสะบัด ป้าล้วนบอกว่าเครื่องต้มเนื้อเนี่ยข่าแก่ห้ามขาด เพราะจะช่วยดับคาวเนื้อได้ดี และไม่กลบกลิ่นความเป็นเนื้ออีกด้วย
อะไรอ่ะแม่
เอ็นจ้ะ
เอ็นเขาก็ตุ๋นนี่ไงเธอ
อ่า
โอ้โห น้องถามแม่แม่แล้วอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องตุ๋นนานไหมไอเอ็นเนื้ออย่างเงี้ย
นานค่ะ
กว่าจะได้ความนุ่มแบบนี้เนาะแม่เนาะ
อ่า
เห็นร้านแค่ขายแบบนี้นะจ๊ะเธอจ๋าเขาขายกันมายาวนานแบบนี้แล้วแม่ก็ยืนอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วแม่มายืนอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้ว
<chuckles> สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วเหรอโอ้โห
ได้แล้วค่ะ
แม่แข็งแรงมากเลยอะเสือแล้วอุ้ยอันนี้น่าน่ากินจังเลยอะแม่
<chuckles> ติดเอ็นเนื้อติดเอ็น
โอ้ยเนื้อร้านแม่มีหลายส่วนเหมือนกันนะ
จ้ะชิมไหมตัดให้ชิม
น้องถามเลยแม่ แม่อยากชิมส่วนเนี้ย
ได้จ้ะมัน
เนี่ยดูดิ
เนี่ย
โอ้โห โอ้โหแม่
อ่ะ
น่ากินมาก อืม รู้แล้วว่ามาลูกค้าถึงชอบมันมีความหนึบ ความเหนียว แล้วความจุยซี่ของเนื้อข้างในอ่ะมันอร่อยมันนุ่มมากอุ้ย เธอจ้าที่ร้านมีตัวเดียวอันเดียวนะจ๊ะแบบนี้ ก็คือเวลาใครมาคือเออถ้าเกิดจะกินต้องรีบสั่งมีน้อย
มีน้อยครับไม่มีตัวเดียวก็มีอันเดียวเลยครับ
ใช่แม่สับแล้วจ้าหนูดูเร็ว
จ้ะ
ตัวเดียวอันเดียวเร็ว
ทานนะ ทานลองดูอร่อยนะ
แม่ไม่กล้ากินอ่ะ
อุ๊ย <laughs> ไม่กล้ากิน
ปกติเห็นเจ๊บุ๊กไม่เคยอิดออดเรื่องกินเลย อะไรอะไรนางก็กิน แต่พอเจอตัวเดียวอันเดียวของวัวเข้าไป ถึงกับหน้าจ๋อยเลย สงสารจริงๆ
พี่มดทำความสะอาดเนื้อยังไงอ่ะ
ก็ เนื้อต้องสดใหม่แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดล้างหลายๆน้ำครับใช้ความสดของเนื้อแล้วก็ล้างให้สะอาดใช่ครับ
เนาะพี่เนาะ แล้วเวลาลวกเนี่ยคือพอเลยลวกเนื้อสดปุ๊บความหวานก็อยู่ในหม้อด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
เนี่ยแล้วความหอมความอะไรของเนื้อเนี่ยก็ยังมีอยู่ครบเลย
ใช่ครับ
เครื่องในล้างยากสุดไหมพี่
พวกไส้ใหญ่พวกไส้อะไรพวกนี้ครับไส้ต้องล้างมันต้องต้องลวกออกก่อนครับ
ไม่อย่างนั้นมันก็จะเหม็นคาวนะพี่เนาะ
เครื่องในคือส่วนที่ล้างทำความสะอาดยากที่สุด ซึ่งที่ร้านจะขายหลายอย่างค่ะ ทั้งกระเพาะ ไส้ ม้าม ตับ ปอด ผ้าขี้ริ้ว และบรรดาสารพัดเครื่องในถ้าล้างไม่ดีเนี่ย ไม่รอดจ้ะ ลูกค้าไม่มาซ้ำแน่นอน พี่มดบอกว่าต้องทำให้ดี ซึ่งวิชาล้างเครื่องในทั้งหมดทั้งมวลนี้ คือสิ่งแรกที่คุณพ่อสอนมา
ตั้งแต่ขายมาเป็นไงพ่อได้ถ่ายทอดวิชาอะไรให้พี่มดบ้างเนี่ย
ก็พ่อสอนทำตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าครับสอนล้างเนื้อล้างเครื่องในครับล้างของแล้วก็วิธีต้มวิธีอะไรสิครับก็สอนทำมา แล้วก็ผมก็ เลิกกลับมาทำตอน อายุเยอะแล้วมาทำมาทำตอนทำงาน
แสดงว่าก่อนหน้านี้ทำงานที่อื่นมาก่อน
ใช่ครับทำงานที่อื่นก่อนครับเมื่อก่อนแม่ขายอยู่ผมก็ไม่ได้ทำแค่แค่มาช่วยเฉยๆครับ
อ๋อตอนนี้ก็เลยต้องมาสืบสานธุรกิจครอบครัวใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่
การกลับมาทำร้านของพี่มดเกิดจากความสงสารป้าล้วนนี่ล่ะค่ะ เพราะป้าล้วนแก่แล้วปีนี้ เจ็ดสิบสี่ แล้วล่ะจ้า ต้องยืนหน้าเตาตั้งแต่ตีห้าจนถึงเกือบบ่ายโมงแทบไม่ได้นั่งเลย พี่มดก็เลยลาออกจากงานประจำมาสานต่อร้านต้มเนื้อของพ่อ ซึ่งถือเป็นรุ่นที่สามแม้จะเป็นร้านเล็กๆ แต่พี่มดก็ภูมิใจค่ะ เพราะลูกค้ายังแวะเวียนมากิน ถ้าไม่ทำต่อเสียดายแย่ นี่ขนาดเรามาถ่ายรายการ ลูกค้ายังแน่นเวอร์เจ๊บุ๊กยังต้องช่วยเสิร์ฟเลยจ้างานนี้ และ confirm ว่าร้านต้มเนื้อป้าล้วน เด็ดจริง ปังไม่ไหว
เนี่ยบัตรคิว
ครับ
มีถึงคิวเท่าไหร่เดี๋ยวดูดูนะ
เอาห้าสิบเลยครับ
ห้าสิบสี่อ่ะไกลสุดที่มากินที่ร้านมาจากไหนแม่
ครับ
มาจากมินบุรีอยุธยา
มีนบุรีอยุธยา
ค่ะ สมุทรปราการ
จริงๆแถวนั้นเขาก็มีเนื้อนะเธอ
ค่ะแต่เขาก็มา
มีนบุรีนี่คือแหล่งแห่งเนื้อเลยนะ
<chuckles>
เพราะว่าตรงนั้นอิสลามเยอะนะเธอเขายังมากินแม่เนี่ยเขาอยากมาลองไง
จ้ะ ค่ะ เขาอยากมาลอง
แล้วเขาลองแล้วเขาเป็นเขาชอบมะชอบ
<chuckles>
เลิศ มากสุดต่อวันขายได้กี่กิโล
ก็รวมๆแล้วก็สี่ห้าสิบโลครับประมาณ
ฮะ ที่เปลี่ยนเลยนะคุณผู้ชมนะราคาค่ะ
<laughs> ได้ราคายุคเปลี่ยน
จากหกหลึงหนึ่งบาทเนี่ยตอนนี้มาคือแปดสิบพระเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันนะคะคุณผู้ชมค่ะจะขึ้นไปขอพรบนเจดีย์ตรงนี้นะคะเขาเวียนด้านซ้ายสามรอบเราจะไปขอแล้วก็จะขอเพื่อคุณผู้ชมด้วย
ครับ